คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรอบบ้านเราค่ะ รายการที่จะนำผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูพัฒนาการแล้วก็ข้อมูลสำคัญที่น่าสนใจในรอบบ้านของเราค่ะ รายการของเราก็ออกอากาศทางวิทยุ Saranrom นะคะ วิทยุการทูตเพื่อประชาชนค่ะ ออกอากาศทาง AM 1575 นะคะ ทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านชมเราอยู่ที่ทางหน้าจอนะคะ ก็สามารถชมเราย้อนหลังได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ของทางช่องวิทยุ Saranrom ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันณัชชาจิราพันธ์นะคะ ก็จะมาพบกับท่านนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดในประเด็นเกี่ยวกับ Digital Literacy นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคำแปลเป็นภาษาไทยที่ตรงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นคือการเข้าถึงเข้าใจแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์ดิจิทัลได้เป็นนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าในรอบบ้านเราเนี่ยมีพัฒนาการด้าน Digital Literacy กันประมาณไหนมากน้อยยังไง แล้วเราสามารถจะพัฒนามันให้ดีขึ้นไปอีกได้ยังไงหรือเปล่านะคะ วันนี้โองไม่ได้มาคนเดียวนะคะดิฉันมาพร้อมกับคุณแขกรับเชิญนะคะ คุณอภิชยานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการรอบบ้านเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณอภิชยาหรือคุณหยก อยากให้คุณหยกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ว่าเป็นใครมีที่ทำไมเราถึงมาเจอกันในรายการนี้วันนี้ได้
ค่ะ ก็ชื่ออภิชยาตวิวิทย์นะคะ เป็นข้าราชการในโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ค่ะ หรือนปรรุ่นที่ 13 ค่ะ ซึ่งก็เป็นคล้ายๆ management trainee ของราชการนะคะ ที่ดึงดูดเด็กรุ่นใหม่เข้ามาสู่ระบบราชการนะคะ แล้วก็นำมาเข้าหลักสูตรอบรม ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็นการอบรมที่ด้านการบริหารจัดการภาครัฐในต่างประเทศนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้สถานการณ์โควิดใช่ไหม
ค่ะ
คะ
New normal เล็กน้อยค่ะ
ใช่ ทำให้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อยมาอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มีโอกาสได้มาเวียนปฏิบัติราชการที่กรมสารนิเทศค่ะ
ค่ะ ก็คุณหยกมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย มี background ที่มีอะไรนะการศึกษาที่ค่อนข้างตรงกับด้านงานประชาสัมพันธ์การใช้สื่อนะคะ
ค่ะ
แนะนำนิดนึงว่า เรียนด้านไหนมานะคะ
ก็ปริญญาตรีก็จบนิเทศศาสตร์จุฬานะคะเอกวารสารศาสตร์ แล้วก็ไปต่อโทที่ UCL ค่ะ University College London ที่ สหรัฐสหราชอาณาจักรค่ะด้าน
ราชอาณาจักรค่ะ
Digital Media Culture and Education ค่ะ
Digital Media Culture and Education แปลเป็นไทยก็คือ
Culture and Education ก็สื่อดิจิทัลวัฒนธรรมและการศึกษาค่ะ
น่าสนใจทีเดียว แล้วทำไมจับพลัดจับผลูอยากจะมาทำในราชการนะคะ
ก็พอหลังจากจบกลับมานะคะเพิ่งจบมาใหม่ๆเลยจบปโทแล้วก็โครงการนี้ก็เปิดค่ะซึ่งก็เห็นว่าเป็น มีหลักการ concept ที่น่าสนใจมากในการที่ดึงเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็เข้ามา groom เพื่อที่จะส่งต่อออกไปผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศซึ่งลึกๆแล้วเนี่ยส่วนตัวก็คือมี passion ด้านการเหมือนแบบ อยากจะพัฒนาเอาดิจิตอลสื่อดิจิตอลเนี่ย มาใช้เพื่อพัฒนาสังคมหรือการศึกษาไทยค่ะ ก็เลยคิดว่าการเข้ามาสู่ระบบภาครัฐเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะไปขับเคลื่อนในเรื่องนี้ได้ค่ะ
ค่ะก็ต้องจริงๆต้องเสียดายมากที่ คุณหยกเนี่ยจะอยู่ที่กองเราเพียงแค่เดือนเดียวแล้วก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ ดีที่โอกาสได้พี่ได้ดึงตัวมาคุยด้วย เพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นก็คือเราก็คุยกันเนาะตอนเย็นแล้วก็
ค่ะ
สนใจว่าหยกเรียนอะไรมาทำไมถึงมาทำคำถามเมื่อกี้นะคะ แล้วก็หยกก็พูดขึ้นมาถึง Digital Literacy ซึ่งพอฟังเผินๆแล้วดิฉันเองก็คิดว่าอ๋อมันก็คือการอ่านออกเขียนได้หรือเปล่า Literacy ใช่ไหมแปลเป็นไทย
ค่ะ อืม
แต่พอคุยกับหยกเข้าไปอีกมันไม่ใช่ค่ะพี่เพราะดิจิตอลเนี่ยมันอ่านออกเขียนได้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆมันก็คือคำว่า literacy หลายๆภาษาก็จะแปลออกมาว่าการอ่านออกเขียนได้คือมันเป็นสื่อดั้งเดิมเลยคือสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ไหมคะก็แต่ว่าพอสื่อมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมันมีสื่อใหม่ๆเข้ามามีเทคโนโลยีดิจิตอลเทคโนโลยีสารสนเทศอื่นๆเข้ามามีคอมพิวเตอร์มา คำว่า literacy มันก็เลยถูกนิยามใหม่ค่ะกลายให้มันครอบคลุมมิติที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งตอนนั้นที่เราคุยกันจริงๆพี่องค์ก็เกริ่นไปละตอนต้นว่ามันคือว่าตอนเนี้ยเราใช้คำว่าการรู้การเข้าถึงการเข้าใจแล้วก็การใช้มันเป็น ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆนิยามของที่หยกรับมานะคะก็คือเป็นของ Office of Communication ของอังกฤษค่ะหรือ Ofcom ซึ่งเป็นหน่วยงานคล้ายๆเหมือนกำกับดูแลองค์กรสื่อของประเทศอังกฤษนะคะ เขาก็ให้นิยามว่ามันคือ ability to access
คือความสามารถในการเข้าถึง
เข้าถึง เข้าถึงมัน understand ก็คือเข้าใจมัน แล้วก็
เข้าใจ
create คือสร้างสรรค์มันได้
คือนำเอา สื่อเนี่ยคือไปสร้างสื่อของตัวเองได้ต่อใช้
ใช่ ผลิตสื่อผลิตสารออกมาได้ในบริบทต่างๆ
อ่า
ค่ะ
ค่ะฉะนั้น ก็สนใจดิฉันก็เลยมีความตระหนักว่าเอ๊ะหรือเรายังไม่ digitally literated คือหรือเรายังไม่มีความสามารถในการเข้าถึงเข้าใจและใช้สื่อเป็นเพราะว่าอะอย่างท่านๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูรายการนี้อยู่ก็แน่นอนว่า
อืม
access แน่ๆได้มาดูเราได้แล้ว
access เข้าได้แล้ว ค่ะ
เข้าใจเนี่ยอันนี้ก็
เข้าใจมันแค่ไหน
ใช่ซึ่งมันอยู่ทั้งผู้ส่งตัวสื่อเองด้วยใช่ไหมคะ
เข้าใจในที่นี้ ใช่ เข้าใจคือไม่ใช่แค่การเข้าใจสารหรือความหมายของสารที่ออกมาแต่ว่าเข้าใจในกระบวนการผลิตสารนั้น
อ่าโอเคค่ะ
เข้าใจว่ามีใครบ้างที่มาเกี่ยวข้องกับสื่อนั้นมันเกิดขึ้นในบริบทแวดล้อมยังไงอย่างเช่นสื่ออาจจะสื่อละครสื่อโฆษณาอะไรก็ตามที่เราเสพกันอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งผู้จัดใช่ไหมคะมีทั้งองค์กรเอเจนต์ข้างหลังที่จัด
อืม อืม อืม
มีทั้งหน่วยงานที่ให้สปอนเซอร์เขา
อืม
คือทั้งหมดเนี้ยคือแล้วก็อ๋อแล้วก็มี audience ด้วย
audience คือคนรับชมคนรับสาร
ที่มา ใช่ที่เป็นตัว shape ว่ารายการนั้นน่ะจะต้องออกสารยังไงออกไป
อืม ซึ่งการที่เราบุคคลหนึ่งเนี่ยรู้กระบวนการทั้งหมดก็จะรู้ว่าเขามีแรงจูงใจยังไงที่จะออ่กที่จะได้
ใช
ผลงานออกมาเป็นสื่อแบบนี้ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างเป้าหมายของแต่ละคนเป็นยังไงก็จะทำอาจจะพอให้รู้เท่าทันว่า
ใช่
อะไรถ้าเป็นตัวผลักดันให้เกิด สื่อนี้ที่เรากำลังดูอยู่นี้เป็นต้นใช่ไหมคะ
ใช่นำมาซึ่งคำว่ารู้เท่าทันสื่อที่เราพูดกัน
รู้เท่าทัน อ่า
ค่ะ
แล้วโอเคเข้าถึงเข้าใจ
เข้าใจ แล้วก็ใช้มันเป็น
แล้วก็ใช้เป็นใช่ไหมซึ่งดิฉันเองเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้เป็นหรือเปล่าก็การถือว่าอ่ะอย่างเราพี่อย่างพี่เล่น
อืม
อ่า โพสต์ Facebook นี่ถือว่าพี่ใช้เป็นไหม
ใช้ใช้แค่เราเป็นผู้ create ออกไปนะคือเราใช้มันได้แล้วถูกไหมคะแต่ว่าเราก็ต้องตระหนักด้วยว่าสิ่งที่เราโพสต์ออกไปเรากำลังทำบทบาทอะไรในการสร้างในกระบวนการสื่อสารเราเป็นผู้สร้างสารถูกไหมคะแล้วแต่ว่าก่อนที่จะเป็นผู้สร้างสารเราก็อาจจะรับสารบางอย่างมาแล้วเราก็ตีความมันแล้วเราก็ผลิตบางอย่างออกไป
ใช่แล้ว
คือเรา ที่สำคัญนอกจากการตระหนักว่าเราทำบทบาทอะไรอยู่
อืม
เราก็ต้องตระหนักว่าสารที่ออกไปมันส่งผลยังไงต่อไปอีกกับสังคม
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้มันเกิด creativity ในการสื่อสารต่อสังคมค่ะ
ค่ะอ๋อโอเคที่พอได้ยินวันนั้นที่เราคุยนั้นก็เลยดิฉันคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบๆกันรัฐบาลตอนนี้ก็พูดกันอยู่มากมายว่า
อืม
4.0 4.0 นะคะ
4.0 ค่ะ
ซึ่งก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเนี่ยก็แปลมันก็จะมีการปฏิวัติมีแบบสิ่งที่เป็นปัจจัยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากมายและดิจิทัลก็คือหนึ่งในนั้นในการตัวขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะเราดูในประวัติศาสตร์เพราะว่าโลกเราก็ผ่านการปฏิวัติอุตสาหกรรมมาแล้วเนี่ยถึง3ครั้งนะคะแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็มีเขาเรียกมีผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้ ในการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งนะคะแต่ ในเรื่องที่น่าดีใจข่าวดีก็คือทุกๆครั้งเนี่ยมันจะนำไปสู่ happy ending นะคะคือทุกคนก็จะมีการเป็นกินดีอยู่ดี มากขึ้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่า กุญแจสำคัญของ เราอะนะคะก็คือถ้าเรามีข้อมูลมีความรู้รู้เท่าทันแล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ไปรับการทักษะพัฒนาตัวเองให้ ไม่ถูก disrupt โดยเทคโนโลยีแต่เป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนั้นให้เป็นเนี่ยเราก็จะสามารถเป็นผู้ชนะในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
แน่นอน ความ เข้าใจความเข้าถึงการใช้สื่อเป็นเนี่ยก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะที่เราจะใช้เอาตัวรอดแล้วก็ทำมาหากินนะคะในยุคดิจิทัล
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการปฏิวัติครั้งที่4นี้เองนะคะ ก็ ทีนี้ก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่า แล้วไทยล่ะตอนนี้จุดยืนของไทย
ค่ะ
ในด้านระดับของ การเข้าถึงเข้าใจการใช้สื่อเป็นเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงของเราและเพื่อนบ้านรอบบ้านเราเนี่ยเข้ากับธีมรายการ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะต้องหยกได้ไป
อืม <laughs> ไปหาความรู้มาเพิ่มเติมนะคะก็คือ
อ่าค่ะ
จากพวก ranking ต่างๆที่ออกมานะคะเอาจากสื่อเดิมก่อนคือสื่อสิ่งพิมพ์ literacy rate ของไทยคือไม่แย่เลยนะคะก็คือ
อันนี้คืออ่านออกเขียนได้แบบว่าโดยปกติ
ใช่เก้าแบบ ประมาณ93กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเกินขั้นที่มาตรฐานที่วางไว้แล้วแต่ว่าพอมันเป็นมาดูปุ๊บเรื่องดิจิตอลล่ะเรื่อง
ค่ะ
future skill ล่ะ
ค่ะ
เขาก็ไปเจอตัว ranking ของ The Economist Group นะคะที่เขาจัดการศึกษาสำหรับ Future Index
อ่า
ทั่วโลกนะคะแต่ว่าก็ได้ทราบมา 50 อันดับ
ซึ่ง Digital Literacy เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งใน Future Index นั้
หนึ่งใน Future Index
น ใช่ค่ะซึ่งก็ไทยอยู่อันดับที่
ค่ะ
38
จากกี่ประเทศนะคะ50
จาก 50 ประเทศ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็อันดับหนึ่งก็ค่อนข้างคุ้นเคยแล้วกับสมัยนี้ที่ได้ยินมาว่าเป็นระบบเป็นประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกก็คือประเทศฟินแลนด์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใกล้ตัวเราหน่อยภายในอาเซียนก็คือสิงคโปร์นะคะที่อยู่อันดับที่4
สิงคโปร์ อืม
ค่ะ
จริงๆถึงน่าสนใจมากนะคะ report นี้อยากไปดูว่า อะไรบ้างนอกจาก Digital Literacy ที่เขาใช้ที่เขาคิดว่ามันคือ
อืม
skill ของอนาคตซึ่งเดี๋ยวในอนาคตดิฉันก็จะไปดูเพิ่มเติมน่าสนใจเนาะค่ะแล้วก็
ค่ะ
แล้วสำหรับตัว Digital Literacy เองนะคะ
ภายใน อย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีการสำรวจแยกไหมคะหยก
อืม อันนี้เราเจอ worldwide ไปแล้วว่าแบบ โอ้4กับ38ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ว่าก็ไปเจออีก paper หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นของชาวอินโดนีเซีย เป็นนักวิจัยชาวอินโดนีเซียเขาศึกษาเรื่อง ระดับของ Digital Literacy เปรียบเทียบกันภายในกลุ่มประเทศอาเซียน
รอบบ้านเราเลย
อ่าใช่แล้วคือเขาแต่ปรากฏ เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเขาพบว่าความ แตกต่างของ Digital Literacy Rate ของประเทศใน อาเซียนนะไม่ได้มีนัยยะสำคัญขนาดนั้นคือเรากำลังมุ่งไปสู่
อ๋อค่ะ
ทิศทางเดียวกัน
เดียวกันแล้วก็เกาะกลุ่มกันอยู่
ใช่ เกาะกลุ่มกันอยู่ใช่
ใครได้อันดับสูงสุดคะ
ยังสิงคโปร์ยังสอดคล้องกันอยู่ใช่ยังสอดคล้องกันอยู่แล้วก็รองลงมาก็คือประเทศไทยเราเองนะคะ
สิงคโปร์อยู่นะคะสอดคล้องโอเคค่ะ แล้ว ประเทศไทยอ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอจะไล่ไปได้ไหมคะในนี้
ก็มีสิงคโปร์นะคะไทยแล้วก็ต่อด้วยอินโดนีเซีย
ค่ะ
เวียดนามค่ะเมียนมาฟิลิปปินส์มาเลเซียแล้วก็ กัมพูชา
Cambodia อ๋อโอเคค่ะซึ่งก็แปลว่า
ค่ะ
ถ้ามาพูดถึง Digital Literacy ตอนนี้เราก็อาเซียนก็ขยับไปด้วยกัน
ใช่
ก็น่าสงสัยว่าน้องหยกก็ดีเก่งมากเลยนะคะได้ทำการ
ศึกษาแบบ
ศึกษามาเป็นอย่างดีเพื่อรายการนี้นะคะ แล้วสำหรับ อาเซียนเองนะคะเรามองเรื่องนี้ยังไงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรร่วมมือหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
<laughs> อืม คือเราประเทศไทยเรามี 4 Thailand 4.0 ใช่ไหมคะอาเซียนเองก็มีกรอบก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มีกรอบเรื่องการพัฒนา digital skill ซึ่งเป็นคล้ายๆ กรอบความร่วมมือซะมากกว่าว่าเราจะ commit กันไปด้วยกันนะว่าภายในปี
ค่ะ
2020 เราจะ ตั้งเป้าไว้แค่ไหนเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกรอบเนี้ยก็มีตั้งแต่เรื่องของการให้สนับสนุนทุนการศึกษาในด้านของ Digital Literacy หรือการเรื่องเทคโนโลยี Innovation นะคะ รวมถึงเรื่องการ educate คนด้าน Digital Literacy แล้วก็ Online Safety แล้วก็ไปจนถึง ending ก็คือการจ้างงาน Digital Worker เข้าไปมากขึ้นค่ะในอาเซียน
ค่ะฟังแล้วก็ดีใจนะคะว่าการรวมกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยนะคะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเรามองไปอนาคตแล้วก็มีการร่วมมือกันในประเด็นที่จะนำพาภูมิภาคของเรานะคะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนั่นเองนะคะ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ค่ะ อืมค่ะ
ที่นี่ถามส่วนตัวหยกบ้างในฐานะที่เมื่อกี้เล่ามาว่าเป็นหยกเนี่ยมี passion มีความสนใจประเด็นทั้งเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หยกมีข้อแนะนำเชิงนโยบายยังไงเกี่ยวกับ้เป็นคำถามที่ดูยิ่งใหญ่
โอ ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
แต่ตอบเล็กๆได้นะคะ
อะ หยกก็รู้สึกว่า กลับไปสู่ว่าการพัฒนา Digital Literacy อ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ เด็กรุ่นใหม่เกิดมาที่บอกเป็น digital native นะคะเขาจะ ทำ
Digital Native หมายถึงว่าเกิดมาก็เป็นเลยแล้วอูแวก็ใช้มือถือเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อแบบเขาเที่ยวคือมันเป็นคำที่อาจจะแบบ misleading นิดนึง
เออ
คือเราพูดว่าเขาเป็น native เพราะว่าเขาอะสามารถเรียนรู้มีศักยภาพในการเรียนรู้ด้านนี้ได้เร็วแล้วก็เขาเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่มีสื่อเหล่านี้รายล้อมรอบตัวเขาอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือน adapt มันได้เร็วกว่าคนที่เป็น digital tourist ก็คือ เกิดมาในสื่อเก่าแต่ว่าต้อง move มาสู่สื่อใหม่ตอนที่เกิด
ใช่ไหมค่ะ
transformation การเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าโดยกำเนิดเขาจะ naturally develop ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นบทบาทของการศึกษายังสำคัญในการพัฒนาตัวนี้ เหมือนไม่ได้แตกต่างอะไรกับการที่เราพยายามจะส่งเสริมให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ แบบมี push up literacy rate ของพวกเราขึ้นมาจนถึงแบบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั่วประเทศ ก็เลยคิดว่า นโยบายในด้านการส่งเสริมด้านการศึกษาค่ะ สมควรที่จะ ปรับเอาเรื่องของ Digital Literacy Media Literacy เข้าไปเสริมในระบบด้วย คือปัจจุบันเนี่ยอ องค์ความรู้ด้านเนี้ยมัน หยกมาเริ่มรู้จักสิ่งเหล่านี้ตอนปริญญาตรี
น้องหยกเรียนโรงเรียนไทยไหมคะ
เรียนโรงเรียนไทยค่ะก็คือมาตอนมัธยมก็คือเรียนแต่วิชาสามัญใช่ไหมคะเรียนเป็นสายสามัญไปเรื่อยๆแล้วก็มาเริ่มรู้จัก
ค่ะ
ความว่าการเป็นสื่อการสื่อสารอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนปริญญาตรีตอนเรียนนิเทศศาสตร์
อืมอืม
แล้วก็ไปต่อโทก็ เจาะลงไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเห็นว่าเอ้ยมันสำคัญกว่าที่คิดนะแล้ว
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วถ้าในระบบการศึกษาอย่างที่ case study ที่หยกไปเจอคือเขา mix กันตั้งแต่แบบ elementary school เขาก็ mix แบบ media education กับ การศึกษาปกติเข้าด้วยกัน
อืม
ในโรงเรียนแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าการศึกษาภาคบังคับของไทยก็อาจจะเป็นสามารถมุ่งไปในแนวทางนั้นได้
คือเพิ่ม
ใช่เพิ่มให้เข้า
เนื้อหา
access ได้เพิ่ม access ให้เด็กๆได้เข้าถึงมันตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้มีสภาพแวดล้อมที่ให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้มีพื้นที่ในการได้ทดลองเรื่องได้ทดลองผลิต
อืม ค่ะ
ในเรื่องนี้
อืม
ตั้งแต่ในระบบแต่ทีนี้พอพูดว่าแบบอยากจะสนับสนุนให้เกิดในระบบไม่ได้หมายความว่าเอ้ยทุกอย่างจะต้องอยู่ในห้องเรียน
ค่ะ
มันก็ควรที่จะแบบเพราะว่าสื่อมัน blend in ในชีวิตประจำวันของเราแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
การกลไกในการศึกษากระบวนการเรียนรู้ที่ว่าเนี่ยมันก็ blend กับชีวิตเหมือนกันก็คือนอกห้องเรียนเด็กก็มีโอกาส
ค่ะ อยู่แล้ว
ใช้ใช่แต่ว่าสังคมหรือรัฐจะสร้างสภาพแวดล้อมในสังคมอย่างเช่น social network site หรือว่าออนไลน์แพลตฟอร์มทั้งหลายของเราให้มัน friendly ต่อการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเรื่องนี้ได้ยังไง
ค่ะก็คือ
ค่ะ
ถือว่าเป็น life skill เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญอันหนึ่งซึ่งก็ควรจะได้รับการเรียนการสอนในระบบการเรียนปกติพื้นฐานนะคะ
ใช่ ใช่
เพื่อที่ควบคู่ไปกับโลกจริงที่เขาก็มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสได้กลับมาจับใช้สื่อบริโภคสื่อผลิตสื่อของเขาเองด้วย
ควบคู่ไปกับ
เขาจะได้เหมือนมี
ใช่
guideline มีแนวทางในการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาของพวกเราของประเทศเรานะคะ ค่ะ มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมคะ
<laughs> ทิ้งท้ายก็คิดว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ คนก็ค่อยๆเริ่มตระหนัก แล้วก็เห็นความสำคัญกับมันนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เราบางครั้งเราก็อาจจะแบบ เผลอเราอาจจะใช้มันไปโดยที่เราไม่ทันคิดก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหยุด คิด
คิดสักนิด
นิดหนึ่งลองใช่ลอง
ก่อนโพสต์
reflect นิดนึงก็คือเราเข้าถึงมันแหละ
ค่ะ
แล้วแต่ก็เข้าใจว่าแบบ สิ่งที่ต้องทำก็คือยังต้องพยายามทำให้มันทั่วถึงมากขึ้นเราเข้าใจมันแหละแต่ว่า
ค่ะ
ทำไงให้มันแบบลึกซึ้งมากขึ้นค่อยๆแบบ
อ่า
critically
คือใช้วิจารณญาณในการใช้นิดหนึ่งใช่ไหมคะ
วิจัย ใช่ค่ะคิดใช้มันอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็สร้างสรรค์มัน
สร้างสรรค์
แล้วก็ทำให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็เกิด สภาพแวดล้อมที่มันเป็นมิตรต่อการรู้อย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องหยกมากนะคะขอบคุณคุณหยกมากที่มาในรายการวันนี้นะคะ
ขอบคุณ
ก็ได้ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานทีเดียว
ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการรับราชการนะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันหลังก็อยากจะเชิญมาร่วมรายการนี้ค่ะ วันนี้รายการรอบบ้านเราก็ขออำลาท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็เขียนเข้ามาถามกันได้ค่ะ แล้วก็ติดตามกดไลค์ วิทยุ Saranrom ของเราด้วยนะคะ ทางFacebook YouTube นะคะ แล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเราเนี่ยก็มี ช่องทางปฏิสัมพันธ์ออนไลน์กับท่านผู้ชมด้วยก็คืออื่นๆด้วยนะคะ คือ Twitter นะคะ เว็บไซต์ แล้วก็มี IG ด้วยนะคะ แล้วก็มี Line แอดด้วยค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานของกระทรวงการต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้เราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ